สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Roblox กันอีกเช่นเคย โดยในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาอยู่กับโลกของ Blox Fruit ตอนนี้ผมก็เป็นผู้ที่มีพลังจากผลปิกะปิกะ ไม่ใช่ปิกาจูนะครับ แต่ว่าเป็นปิกะปิกะที่เป็นผลแสง ในเรื่องวันพีซผู้ที่ครอบครองอยู่ก็คือพลเรือเอกคิซารุ พลังโดยรวมของผลแสงเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครอัพ stat เต็มหมดแล้วเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ฟาร์มได้อย่างชิลๆเลย แต่ว่าตอนนี้ตัวผมนั้นอัพค่า stat ของดาบเอาไว้เยอะกว่า จึงทำให้ผมไม่ค่อยได้ใช้พลังของผลไม้ปีศาจสักเท่าไหร่ คือในช่วงเลเวลของผมตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ต้องอัพ stat ดาบเป็นหลัก เพื่อที่จะได้ฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และภารกิจที่ผมตัดสินใจจะทำในวันนี้ก็คือ การไปสู้กับบอสที่เกาะต่างๆ การเดินทางจริงๆจะใช้ผลแสงก็ได้นะ มันดูเร็วดี แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้ทิศทางของเกาะสักเท่าไหร่ ก็เลยต้องมีเพื่อนที่คอยขับเรือแล้วก็พาผมไป ที่แรกที่ผมมาถึงเลยเนี่ยก็คือคุกนรกอิมเพลดาวในเรื่องของ One Piece นะครับที่คุกนรกอิมเพลดาวเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคุกที่โหดเอามากๆเลย เพราะว่าเป็นคุกที่ไม่มีใครสามารถที่จะหนีออกไปได้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็มีครับ ซึ่งนั่นก็คือราชสีห์ทองคำชิกิ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นพวกลูฟี่กับพรรคพวกคนอื่นๆนั่นเอง คือในตอนแรกที่ลูฟี่ไปที่คุกนรกอิมเพลดาวเนี่ยก็เพื่อที่ว่าจะได้ไปช่วยตัวเอสมัดอัคคีที่เป็นพี่ชายของเขา แต่เหมือนโชคชะตาก็จะเล่นตลกกับลูฟี่นะครับที่ทำให้ลูฟี่เนี่ยไม่สามารถไปช่วยเอสได้ทัน จึงทำให้เอสนะครับถูกส่งตัวไปที่มารีนฟอร์ด และการต่อสู้ของลูฟี่กับพัสดีมาเจลแลนเนี่ยก็ถือว่าดุเดือดเอามากๆเลยนะครับเพราะว่าพัสดีมาเจลแลนเนี่ยมันมีความโหดและความเก่งมากๆ คือลูฟี่เนี่ยเขาก็พยายามอย่างสุดตัวแล้วแหละ แต่ว่าโชคยังดีนะครับที่ว่าลูฟี่เนี่ยเขาได้พรรคพวกมาช่วยเอาไว้ เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับที่ผมมาคุกนรกอิมเพลดาวแล้วเนี่ยผมไม่ได้เจอกับพัสดีมาเจลแลนแต่ว่าได้เจอกับรองพัสดีฮานิบาลแทน และที่คุกนรกอิมเพลดาวแห่งนี้ก็ได้มีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญเลยก็คือดองกี้โฮเต้โดฟลามิงโกแต่ว่าผมมาวันนี้ผมไม่ได้เจอโดฟลามิงโกไงก็โอเคไม่เป็นไร จากนั้นนะครับพวกเราก็ได้เดินทางกันต่อเพื่อที่จะได้ไปยังเกาะถัดไป จุดหมายถัดไปของเรานะครับก็คือเป็นเกาะที่เป็นที่อยู่อาศัยของบาร์กี้นั่นเอง ความร้ายกาจของบาร์กี้ในเกม Blox Fruit นะครับก็คือการที่บาร์กี้เนี่ยเขาจะถูกฟันแล้วไม่เป็นไรจึงทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้ skill ดาบกับบาร์กี้ได้เลย ความกล้าหาญและความเก่งกาจของบาร์กี้นะครับก็คงจะเป็นการที่เขาเนี่ยได้เข้าไปปะทะกับมีฮอคผู้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก แล้วไม่เป็นอะไรเลย ใช่ครับ จังหวะนั้นมีฮอคก็คงจะเหวอเอามากๆ และตอนแรกเลยเนี่ยบาร์กี้เปิดตัวออกมานะครับเขาก็ดูจะเป็นตัวละครที่โจ๊กเอามากๆ หรือว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้แบบสร้างเสียงหัวเราะซะมากกว่า ซึ่งในตอนภายหลังนะครับก็ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าแบบเออตัวของบาร์กี้เนี่ยได้เป็นเพื่อนรักกับแชงคูสแล้วก็เคยอยู่บนเรือของโกลดีโรเจอร์ด้วยคือแบบโหมี background story ที่แบบดูเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เอามากๆเลย แต่ว่าตัวของเขานั้นดันทำตัวแบบไม่ค่อยที่จะโหดสักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีความน่าเกรงขามด้วย การต่อสู้ของผมกับบาร์กี้ภายในเกมนะครับมันก็ไม่ค่อยยากอะไรมาก เพราะว่าผมมีเพื่อนคอยช่วยอยู่นั่นเอง ถ้าเกิดว่าผมคนเดียวก็คงโดนบาร์กี้กระทืบไปแล้วแหละ ความน่าตื่นเต้นอีกหนึ่งอย่างของการที่เราได้ไปสู้กับบอสหลาย ๆ ตัวนะครับก็คือการที่พวกบอสเนี่ย อาจจะ drop อาวุธหรือว่า drop ไอเทมอะไรต่างๆ นานาเอามาให้เราด้วย คือมันจะเป็นของที่น่าสะสมมากๆเลยนะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็อยากที่จะสะสมพวกอาวุธหรือว่าไอเทมที่ drop จากตัวบอสเหมือนกัน ที่สำคัญเลยคือเราสามารถที่จะเอาอาวุธพวกนั้นมาใช้ได้ ถัดมาผมก็กำลังเดินทางไปที่เกาะลิง ซึ่งที่เกาะลิงนะครับผมบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการฟาร์มเลเวลเอามากๆเลย เพราะว่าตัว monster กับตัวบอสเนี่ยมันไม่ค่อยมีความสามารถอะไรสักเท่าไหร่ คือเราก็สามารถที่จะต่อสู้กับมันได้อย่างสบายๆเลย ซึ่งผมชอบมาก การต่อสู้กับ monster ลิงเนี่ยคือคุณสามารถที่จะใช้อะไรจัดการกับมันก็ได้ เพราะว่ามันเนี่ยรับการโจมตีหมดเลยทุกรูปแบบ ที่สำคัญเลยคือพวกกิกี้ลิงเนี่ยมันจะ respawn ขึ้นมาเร็วแล้วก็บ่อยมากๆ แต่ว่าถ้าเป็นตัวบอสเนี่ยจะนานๆทีนะครับ เอาเป็นว่าที่เกาะลิงนี้จะสามารถให้คุณมา test พลังได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ปีศาจ test skill เตะ skill ต่อย skill ดาบ skill ปืนโอเค มาได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวผมเองแล้วผมก็เป็นคนที่มาเกาะลิงนี้บ่อยมากๆ เพราะว่าผมมาแล้วผมไม่ตายไงคือไปสู้กับบอสตัวอื่นผมแบบโดนมาจัดการง่ายมากๆ ที่ต่อไปที่เราจะไปกันเลยเนี่ยมันก็คือเกาะมนุษย์เงือก และการที่คุณจะไปเกาะมนุษย์เงือกได้นะครับคุณก็ต้องทำการวาร์ปจากข้างบนลงไปข้างล่างก่อนนั่นเอง ซึ่งวิธีการวาร์ปเนี่ยอันนี้ผมชอบมากๆเลยเพราะว่ามันดูลึกลับ พอเรามาถึงยังเกาะมนุษย์เงือกได้แล้ว เราก็จะถูกโอบล้อมไปด้วยน้ำทะเลเลย ซึ่งมันสวยมากๆ ผมแบบว้าว แต่ถ้าเพิ่ม detail ของตึกให้เยอะกว่านี้หน่อยจะดีมากๆเลย บอสที่เกาะมนุษย์เงือกเนี่ยก็คือโฮดี้โจนส์โฮดี้นั้นเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์เงือกที่เกลียดชังในตัวของมนุษย์เป็นอย่างมาก เรียกว่าถ้าเกิดว่าเจอมนุษย์ที่ไหนเนี่ยเขาจะจับมนุษย์มาเป็นทาส ในตอนที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางลงไปเจอกับพวกโฮดี้แล้วพอได้ต่อสู้กันเนี่ยพอพวกของโฮดี้สู้ไม่ได้เนี่ยก็ได้ทำการกิน Energy Steroid เข้าไป แต่ว่าก็ยังแพ้พวกกลุ่มหมวกฟางอยู่ดี หลังจากนั้นผลของ Energy Steroid ก็คือการทำให้พวกของโฮดี้เนี่ยแก่ลงอย่างหนักมากเลยสำหรับผมนะครับผมมองว่าบทบาทของโฮดี้เนี่ยเหมือนเป็นแค่กระสอบทรายก่อนที่พวกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจะเข้าไป New World เหมือนกับเป็นแค่แบบเหมือนฉากมากั้นเอาไว้แล้วก็ให้พวกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนี่ยได้แสดงฝีมือได้โชว์ว่าใครมี skill หรือว่าใครพัฒนาอะไรมาบ้าง พอเราจัดการกับโฮดี้แล้วเราก็เดินทางกันต่อ จุดหมายต่อไปที่ผมกำลังจะเดินทางไปนะครับก็คือสกายเปียหรือว่าเกาะแห่งท้องฟ้านั่นเอง และความยากลำบากของผมมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยการที่เราเนี่ยต้องคอยกระโดดขึ้นตามก้อนเมฆเพื่อที่จะได้ขึ้นไปยังเกาะชั้นต่อไป แล้วก็ขึ้นไปยังเกาะชั้นต่อไปอีก คือสำหรับบางคนเนี่ยมันอาจจะมองว่าเอออันนี้เป็นเรื่องง่ายนะ แต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าผมนะครับกระโดดแล้วก็จะพลาดร่วงลงมาประจำเลย ทีนี้ผมที่อยากจะขึ้นไปถึงชั้นบนให้ได้เร็วๆเนี่ยก็ได้ใช้พลังของผลแสง แต่ว่าผมยังใช้แล้วก็ควบคุมไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้ตัวของผมเนี่ยหลุดออกมาจากเป้าหมายไกลไปเยอะเลย สักพักผมก็มานึกออกเลยว่าพวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเขาได้แล่นเรือขึ้นไปตาม Knock Up Stream แล้วมันก็สามารถที่จะขึ้นไปถึงเกาะแห่งท้องฟ้าได้ ผมก็เลยโอเค มาลองกันดีกว่า ผลที่ออกมามันก็ดูจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปตาม Knock Up Stream ได้ ผมก็เลยมาตั้งใจกระโดดตามก้อนเมฆใหม่อีกรอบหนึ่ง เรียกได้ว่าแบบโอ้โห ตั้งใจและพยายามอย่างสูงเลยทีเดียว ด้วยความพยายามของผมทั้งหมดบวกกับการที่ผมเนี่ยได้กระโดดไปกระโดดมาอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีได้ จึงทำให้ผมสามารถที่จะขึ้นมาถึงเกาะแห่งท้องฟ้าแล้วก็ใช้พลังแสงเนี่ยในการเคลื่อนที่แบบเร็วๆไปยังชั้นต่อไป เรียกได้ว่าพอใช้เป็นแล้วก็รู้สึกเลยว่าเออมันมีประโยชน์จริงๆด้วย ต่อมาเราก็ต้องเข้าไปยังวิหาร พอเข้ามาแล้วก็ต้องทำการซัดพลังใส่พื้นดิน เพื่อที่เราเนี่ยจะได้วาร์ปไปยังอีกที่นึง ซึ่งมันก็เป็นเกาะแห่งท้องฟ้าแบบประมาณว่าเกาะแห่งท้องฟ้าที่แท้จริงอะทีนี้พอมาถึงเกาะแห่งท้องฟ้าที่แท้จริงแล้วผมก็ต้องทำการเซตจุด respawn ตัวผมเองไว้ก่อน เพื่อที่ว่าตัวผมนะครับถ้าเกิดว่าโดนบอสจัดการไปเนี่ยผมก็จะได้มาเกิดตรงนี้ เพราะว่าตัวผมถูกบอสจัดการบ่อยมากๆ และแล้วก็ได้เวลาที่เราจะเข้าไปซัดใส่เอเนล เอเนลนั้นเป็นผู้ที่มีพลังจากผลโกโรโกโรหรือผลสายฟ้า จึงทำให้เอเนลนั้นกลายเป็นมนุษย์ไฟฟ้า ในเรื่องวันพีซเอเนลนี้เรียกได้ว่าเป็นคนที่สุดยอดมากๆเลย เพราะว่าเขานะครับมีฮาคิสังเกตในระดับที่สุดยอดมากๆ บวกกับพลังไฟฟ้าที่เขามีเนี่ยจึงทำให้เขาสามารถที่จะเรียกสายฟ้าไปผ่าใส่ใครก็ได้ที่อยู่บนสกายเปีย แต่แล้วโชคชะตาก็ได้เล่นตลกกับเอเนลโดยการมาถึงของลูฟี่ เพราะว่าลูฟี่เนี่ยเป็นคนที่มีพลังจากผลยาง จึงทำให้ลูฟี่นะครับไม่ถูกฟ้าผ่า ก็คือลูฟี่ไม่เป็นอะไรเลยจากพลังของเอเนลนั่นแหละ พอลูฟี่สามารถจัดการกับเอเนลลงได้ ก็ทำให้สกายเปียกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาท่านผู้ชมก็ต้องไปเรียนฮาคิสังเกตจากอูซบ อันนี้แนะนำให้มาเลยเพราะว่าอูซบเนี่ยจะอยู่ในวิหารที่มันอยู่ใกล้ๆกับเอเนล ที่สุดท้ายที่ผมจะเดินทางไปในวันนี้ก็คือ Water Seven เนื้อเรื่องในช่วง Water Seven เนี่ยผมบอกเลยว่ามันสนุกมากๆ เพราะว่าพวกกลุ่มหมวกฟางนะครับจะได้เข้าปะทะกับพวก ซี พี ไนน์ ซึ่งแบบในตอนนั้นอ่ะความสามารถและทักษะต่างๆในการต่อสู้ของพวกกลุ่มหมวกฟางกับพวก ซี พี ไนน์ มันดูใกล้เคียงกัน จึงทำให้ตอนที่ลูฟี่สู้กับลูจิเนี่ยผมลุ้นเอามากๆเลย และบอสที่ Water Seven ก็คือแฟรงกี้แต่ว่าการเดินทางไปหาแฟรงกี้เนี่ยผมก็ขอแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับให้เดินบนกำแพง เพราะว่าพวกศัตรูที่ Water Seven นะครับมีความเก่งกาจเป็นอย่างมากเลย คือผมวิ่งเข้าไปเนี่ยมันฟันแค่ สองสาม ทีผมก็เดี้ยงแล้วสำหรับคนที่ต้องการจะสู้กับแฟรงกี้แล้วอยากที่จะชนะให้ได้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้พาเพื่อนมาเยอะๆจะดีกว่า เพื่อที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ช่วยกันต่อสู้กับแฟรงกี้และแล้วการเดินทางของผลแสงกับ skill ดาบของผมเนี่ยก็ได้มาถึงตอนจบลงสักทีนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคยสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่วันหน้าวันนี้สวัสดีครับ